สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Gigs Economy รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวธุรกิจ เศรษฐกิจ และการลงทุน โดยผมกิ๊กกสินสุธรรมนัส Co-founder ของ FINNOMENA ครับ รายการ Gigs Economy ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับบริษัท Campbell บริษัทซุปกระป๋องขาวแดงที่แม้จะดูธรรมดา แต่บริษัทนี้ไม่เคยพลาดการจ่ายเงินปันผลมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปี Campbell เป็นบริษัทที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่าอาหารกระป๋องธรรมดาธรรมดา ก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน และยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แม้ในยุคที่ผู้บริโภคหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น วันนี้ Gigs Economy จะพาทุกท่านย้อนรอยประวัติศาสตร์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของบริษัท Campbell ไปดูจุดเปลี่ยนที่สำคัญ แล้วไปดูความท้าทายที่ Campbell กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันกันครับ เรื่องราวเริ่มต้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เมื่อพ่อค้าขายผลไม้หาบเร่ที่ชื่อว่าโจเซฟ เอ แคมเบลได้ร่วมลงทุนกับอับราฮัม แอนเดอร์สัน พ่อค้าขายกล่องน้ำแข็ง ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Anderson and Campbell โดยมีจุดประสงค์เพื่อดำเนินธุรกิจผลิตผักกระป๋อง เยลลี่ เครื่องปรุงรส เนื้อสัตว์ รวมถึงอาหารอื่นๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเพียง เจ็ด ปี คุณอับราฮัม แอนเดอร์สัน ก็ได้ขอถอนตัวจากธุรกิจออกไป ทำให้เหลือแต่เพียงโจเซฟ แคมเบลเพียงคนเดียวที่ดูแลธุรกิจจนเกษียณ และส่งต่อตำแหน่งประธานบริษัทให้กับคุณอาร์เธอร์ ดอแรนซ์ ผู้จัดการโรงงานที่ช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์มาอย่างต่อเนื่อง และมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นโจเซฟ แคมเบล พรีเซิร์ฟ และแล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ เมื่ออาร์เธอร์ ดอแรนซ์เสริมทัพให้กับบริษัทด้วยการดึงตัวหลานชายของเขาอย่างจอห์น ที ดอแรนซ์ นักเคมีหนุ่มไฟแรงที่จบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีระดับโลกทั้ง เอ็ม ไอ ที และกอตทิงเกนในเยอรมนี ด้วยความรู้ด้านเคมีระดับสูง จอห์น ที ดอแรนซ์ ได้มีส่วนร่วมสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัท เพราะเขาได้คิดค้นกระบวนการกลั่นซุป โดยการลดปริมาณน้ำออกไป ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่มีมากที่สุด เพื่อให้ได้ซุปที่เข้มข้นที่ยังคงคุณภาพของส่วนผสมทั้งหมดไว้ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน นวัตกรรมการลดน้ำในซุปกระป๋องนะครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมในการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดี ทั้งในด้านของบรรจุภัณฑ์ การขนส่ง และในด้านของการเก็บรักษาอีกด้วย ส่งผลให้ Campbell สามารถจัดจำหน่ายซุปกระป๋องได้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด สิ่งนี้ได้กลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้ Campbell สร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น จนสามารถขยายบริษัทได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้การนำของตระกูลดอแรนซ์ทำให้ Campbell เติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทชั้นนำได้อย่างรวดเร็ว โดดเด่นด้วยความหลากหลายของรสชาติ และคุณภาพของส่วนผสม จนกลายเป็นสินค้ายอดนิยมที่ครองใจผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ จอห์น ที ดอเรนซ์ ได้ตัดสินใจซื้อกิจการ Campbell มาเป็นของตัวเอง ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Campbell Soup Company ในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อเน้นย้ำถึงความนิยมในซุปเข้มข้นของแบรนด์ Campbell นั่นเอง ด้วยรสชาติที่โดดเด่น และผลิตภัณฑ์สีขาวแดงอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ Campbell ได้ก้าวขึ้นเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก และขยายตลาดไปมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกในปัจจุบัน ตั้งแต่ Campbell ก่อตั้งขึ้นมานะครับ เขาได้ผลิตซุปรสชาติใหม่ๆ ออกมากว่า หนึ่งร้อย รสชาติแล้ว โดยรสชาติแรกที่ผลิตออกมาก็คือซุปมะเขือเทศ ซึ่งผลิตขึ้นมาครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า และตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวจนมาถึงวันนี้ ซุปมะเขือเทศของ Campbell ก็เป็นที่นิยมติดอันดับ top five มาโดยตลอด โดยรสชาติที่รับความนิยมสูงสุด อันดับ หนึ่ง ซุปบะหมี่ไก่ข้น อันดับ สอง ซุปมะเขือเทศ อันดับ สาม ซุปครีมไก่ อันดับ สี่ ซุปครีมเห็ด อันดับ ห้า ซุปไก่และข้าว ซึ่งซุปกระป๋องของทาง Campbell เองก็ได้ครองใจผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องเสมอมา โดยการสำรวจพบว่าชาวอเมริกันประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชื่นชอบซุป Campbell และ หนึ่งใน สี่ เคยนำซุป Campbell เอามาเสิร์ฟแขกที่บ้านของตัวเอง และอ้างว่านี่คือซุปโฮมเมด แสดงให้เห็นถึงการยอมรับอย่างกว้างขวาง ทั้งในด้านของรสชาติและคุณภาพอีกด้วย คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าปัจจุบัน Campbell ไม่ได้เป็นบริษัทที่ผลิตซุปเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ยังคงขยายธุรกิจครอบคลุมไปถึงอาหารสำเร็จรูป ขนมขบเคี้ยว และเครื่องดื่มสุขภาพต่างๆ โดยยอดขายของบริษัทแบ่งออกเป็น สี่ หมวดหลักได้แก่ ซุป ขนมขบเคี้ยว อาหารสำเร็จรูป และเครื่องดื่ม ซึ่งจากข้อมูลพบว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวของบริษัทได้เติบโตอย่างก้าวกระโดด และมีสัดส่วนรายได้ที่สูงขึ้นต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ซุปที่เป็นสินค้าหลักของบริษัทมาอย่างยาวนาน ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ขนมขบเคี้ยวมีสัดส่วนรายได้เพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ในปี สองพันสิบแปด สัดส่วนนี้กลับพุ่งสูงขึ้นมาเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แซงหน้าสินค้าหลักอย่างซุปที่มียอดขายเพียง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และในปีต่อๆมานะครับ ยอดขายขนมขบเคี้ยวก็ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นำไปสู่การตัดสินใจเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อย ปี โดยการตัดคำว่าซุปออกไปนั่นเองครับ จากเมื่อก่อนบริษัทชื่อว่า Campbell Soup Company ปัจจุบันจึงเหลือเพียง Campbell Company การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ของบริษัท Campbell ที่พยายามบอกกับผู้คนว่าเราไม่ใช่บริษัทที่ผลิตซุปเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป เรามาดูผลประกอบการย้อนหลัง ห้า ปีของบริษัท Campbell กันบ้างครับ โดยในปี สองพันยี่สิบสาม Campbell มีรายได้รวมไปทั้งสิ้น เก้าพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ ขณะที่ปี สองพันยี่สิบสอง รายได้รวม แปดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ และมีกำไรสุทธิ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขามีรายได้รวมกันถึง แปดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ กำไรสุทธิ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบ รายได้รวม แปดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ และมีกำไรสุทธิ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ เขามีรายได้รวม แปดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ และมีกำไรสุทธิ สอง ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ จากตัวเลขดังกล่าวจะเห็นว่า Campbell สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะมีความผันผวนบ้างนะครับ สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับบริษัท Campbell ก็คือ นับตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมา บริษัทไม่เคยพลาดการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเลยแม้แต่ปีเดียว โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็นับเป็นปีที่ ห้าสิบสี่ แล้วที่ Campbell จ่ายเงินปันผลต่อเนื่องกันมาในทุกๆปี สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคงทางการเงินของบริษัท โดยสรุปแล้ว Campbell อาจจะเป็นบริษัทที่ดูเก่าแก่ ทำธุรกิจไม่หวือหวา แต่ธุรกิจของเขาก็มีความแข็งแกร่งในตัวเอง ทั้งในด้านของแบรนด์ การปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย รวมถึงสถานะทางการเงินที่มั่นคง และแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ Campbell ประสบความสำเร็จก็คือ หนึ่ง แบรนด์ที่แข็งแกร่ง Campbell มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ช่วยรักษาส่วนแบ่งทางการตลาด เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้ง่าย เพราะผู้บริโภคเชื่อมั่นในคุณภาพและชื่อเสียงของแบรนด์ สอง สินค้าที่หลากหลาย แม้ Campbell จะโดดเด่นด้วยซุปกระป๋องก็ตาม แต่บริษัทได้ขยายธุรกิจผลิตภัณฑ์อาหารและขนมขบเคี้ยว เพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการเติบโต สะท้อนถึงความสามารถในการปรับตัวของบริษัทนั่นเอง สาม สถานะทางการเงินที่มั่นคง Campbell จ่ายเงินปันผลต่อเนื่องมา ห้าสิบสี่ ปี แม้ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจหลายครั้ง เช่น Oil Shock Subprime และโควิด สิบเก้า แสดงถึงความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดที่มั่นคงและสม่ำเสมอ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนใน Campbell นะครับ FINNOMENA ขอแนะนำกองทุน เอ เอฟ Mode ขีด เอช เอ เป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นคุณภาพดีทั่วโลก และกองทุนนี้มี Campbell เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนด้วยครับ กองทุนนี้ลงทุนในหุ้นสหรัฐแบบ Passive ที่เน้นการลงทุนให้เคลื่อนไหวตามดัชนี Morningstar Wide Moat Focus Index ซึ่งเป็นดัชนีที่เน้นการลงทุนในหุ้นสหรัฐที่มีปราการทางธุรกิจ หรือความได้เปรียบด้านการแข่งขันสูง เพื่อสร้างความหวังในการเติบโตและความมั่นคงได้ในระยะยาว สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนในกองทุน เอ เอฟ Mode ขีด เอช เอ โปรดศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และสามารถลงทุนได้ด้วยตัวเองทันที ผ่านแพลตฟอร์มของ FINNOMENA ครับ